โอ้โหดูมันสุดยอดอ่ะ
วันนี้เราอยู่ที่อุบลนะครับ อยู่ที่อุบล ฟาร์มอุบลบัวบัวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูลูกหมาเกิดใหม่ ชุดนี้เป็นสีที่ไม่ต้องหาแล้วในระดับโลกเลยดีกว่า แต่มาเกิดที่นี่นะครับ เป็นสีช็อกโกแลตนะครับ ช็อกโกแลต tan นะครับ พี่บี
ไม่เหลือเหลือมูตัวเดียว
พี่บี
นี่มันสุดๆอะสุดๆสุดๆในกล้องบอกไม่ได้นะพ่อนี้ซาซู
นี่ อันนี้ black tan นะครับ อันนี้พ่อชื่ออะไรพี่บี ซาซู ซาซูนี่พ่ออยู่ที่แอฟริกาใช่ไหม
ใช่ติดท้องมาดูมือสิดูมือหมาสี่สิบห้าวัน
อายุเท่าไหร่ครับ ฮะ
สี่สิบห้าวันดูมือ
สี่สิบห้าวัน
ดูมือ
โอ้โห นี่ของน้องนุชนะครับ
ตายตายตา
ของใครของมัน
ย
ของใครของมัน
ไม่ยอมขายกันด้วย โอ้โห black tan body
โอ้โหสุด
body มันมาก เมื่อคืน เมื่อคืนเกิดใหม่
ฮะ
เมื่อคืนเกิดใหม่ชุดหนึ่ง
ไม่อยากจะเซ่นั่นสีช็อกโกแลตหนึ่งเดียวในโลก
ซื้อพร้อมท้องที่ฟาร์มมานะครับ โอ้โห อ่ะ เบนซ์อุ้มอะไรฮะ นี่ตัวเมียด้วย ตัวเมีย choc tan นะครับ หนึ่งเดียวในประเทศไทย แล้วน่าจะมีไม่กี่ตัวในโลกนะครับ ที่เป็น boerboel แท้นะ นี่นะครับ tan คือจะมีถุงเท้า มีคิ้ว มีแก้ม ขึ้นชัดเจนและเป็นสี choc นะครับ แค่สี choc นี่ก็หายากแล้วนะครับ เอ่อเรา Asia Big Dog นี้หาทั่วแอฟริกาเพิ่งได้ choc แท้ๆมาตัวเดียว ก็เดี๋ยวจะไปอยู่ที่อุบลเหมือนกันนะครับ อุบลอุบลนี่จองหมดเลยอ่ะ นี่ลูกจ็อกเกอร์นะครับ ตัวเมียทั้งคู่เลยเหรอ
ค่ะ
โหสบายเลย เที่ยวหน้าใส่ตัวผู้ choc ที่ว่าจะนำเข้ามาใหม่
อืม
ออกมาได้แน่นี่ choc ได้อีกไง ตัวนี้น่าน่าจะเป็น choc อีกตัวหนึ่งนะครับ แต่แต่แต่ตัวนี้น่า
ตัวนี้ไม่ไม่แน่ใจ
ตัวนี้น่าน่าจะเป็นแบบสีเหมือนสีฟอนต์นะแล้วก็หน้าหน้า choc
อืม
สีฟอนต์หน้า choc แต่ตัวนี้ไม่แน่นะ ตัวนี้มีลุ้น ตัวนี้มีลุ้น โอ้โห Amazing Thailand
ตาย
นี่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 ที่นี่ประเทศไทย
สุด
ที่นี่ประเทศไทยนะฮะ ที่นี่ประเทศไทยเกิดในไทยนะฮะ
ๆโอ้โห
โอ้โหโคตรสวยเลยขาวชุดเนี้ย
สวยมาก
พี่ขายมาทำไมเนี่ย
ฮะ
พี่ขายมาทำไมแม่เนี้ย
นั่นน่ะ
ขายมาสองแม่มาออกตัวที่นี่หมดเลยอ่ะ
โอ๊ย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 
ไปไปไป
ต้องใช้เชือก
โอ้โห ดู body ดู body ครับ
มานี่มานี่มานี่
ดู body ตัว black tan นะครับ
ไปไปไป
โอ้โห
นู่นเอาเชือกมานู่น
body
สุดยอดอ่ะ
ดู body ครับ
นู่นเอาเชือกมานะ
ดู body
เชือกเชือกเชือก
โคตรสวย body นี่คนละคอกนะครับ นี่เขามีหมาสามคอกนะครับ สามคอกประมาณสามสิบตัว
โอ้โหสุด
วุ่นวายมาก โอ้โห
ว้าย
เมื่อเดือนที่แล้วเรามาทำคลอดให้เรามาเรามานั่งเฝ้านอนเฝ้ากันนะครับชุดนี้โตแล้ว
อื ม นี่รูปยังบอกไม่ได้นะเท่าตัวจริงตัวจริงนั่นสุดยอดอะสุดอะ
ตัวจริงตัวจริงแม่งสุด
ฮะ
อืม
สุดอะ
ตอนนี้มันโหมาโหพี่บีขายทำไม พี่บีขายทำไม โอ้นี่โอ้โหตัวนี้
โอ้โหนี่หน้า
พูดตัวเมียวะ
ตัวเมีย
แบ่งสักตัว
ฮะ
ซื้อคืนสักตัวตัวนี้หน้าสั้นมาก
โอ้จะขายหรอก
ตัวนี้หน้าโคตรสวยเลยอ่ะ โอ้โห
นี่ยังไม่เดือนนะ
อย่ามาทำน้อง
นี่
นี่
เราไว้กับแม่มันก่อนสามตัว
โอ้โห มันสวยทุกตัวพี่
อะ
สวยทุกตัว
ตาย ยังจะดูดอีกยังจะดูด
ตายแล้ว เงินหายไปห้าหกล้านนะ เงินเงินคุณแม่หายไปห้าหกล้านอย่างต่ำ คุณแม่ขายมานี่เงินคุณแม่หายไปห้าหกล้านอย่างต่ำมันเนี่ย
โอ้ โอ้ ฟันคมฟันคม
เรามาอยู่บ้านนี้ไม่ขายด้วยอันตรายตรงนี้
โอ้โห ใช่
เนี่ยเนี่ย
แต่สุดแต่สุดเนาะหน้าสั้นปักล็อกเลย
ไม่แบ่งใครเลยอ่ะ นี่นะครับขายแล้วขายแล้วให้มันได้อย่างนี้นะ
โน่นโน่น ดูสิดูสิดูตูดเดินนี่ตูด
นี่นะครับดูความสวย
นี่ยังไม่เดือนนะหมา
ตัวขาวยังไม่เดือนตัวดำสี่สิบห้าวัน ใจละลาย
ใจละลายจริงๆ
ใจละลายจ้า
ดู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  สู้ไม่ได้
แบบ
อิจฉาละ
สู้ไม่ได้
อิจฉาไหมขายเข้าไปแล้วทำไงได้อะ
วิ่งสู้ไม่ได้
ขายเขาแล้วทำไงได้ล่ะฮะ
อิจฉาอิจฉาอิจฉา
ได้แค่มาดู นี่คือเราขายมาพร้อมท้อง
โอ้โห
ทั้งสามแม่นะครับ
โอ้โหดูสิ
แล้วแต่ว่าต้องขอบคุณคุณตองด้วยเลี้ยงดีมาก
ใช่
เลี้ยงสุดยอดมากนะครับ
เลี้ยงแบบ สิบ
อย่างนี้ก็มีกำลังใจ ขยายกิจการ
ใช่
ซื้อที่ไว้แล้วหกไร่ยังตอนแรกซื้อหกไร่ยัง
กำลังว่าจะซื้ออีก
แต่นี่พอหมาออกชุดนี้บอกจะซื้ออีกแล้ว
เป้หน้าตอนนั้นหน้าคุณเป้เลยนะที่ชอบเลยอ่ะ
โอ้โห
ดูดูดูตัวนี้ไว้นะ
ก็ใครเขาบอกว่าเป็นบูลด็อกก็หน้าเป็นขนาดนี้
ดูตัวนี้ไว้นะเดี๋ยวพี่เป้เราจะรักกลับบ้าน
โอ้โหตัวนี้ผมขอได้ไหมคุณตอง
สวยมาก
หน้าเหมือนดราก้อนตัวหนึ่งตัวนี้
น่ารักมากน่ารักมาก
ใช่
แต่ที่ตัวใหญ่
ตัวนี้หน้าโซโลมอนเลยเนี่ย
บิ๊กไบ
นี่ชื่อบิ๊กไบครับ ชื่อชื่อลูกเขา
จำชื่อได้ไหมล่ะเนี่ย
โหดูสิเนี่ย
นี่หน้าเหมือนดราก้อนไอ้ตัวนี้
นะ โอ้โหสวยที่เป็ดนะ พี่บีตัวนี้สวยมาก
ไอ้ซนซนดื้อไอ้นั่นนั่นนั่น
ชนโอ้โหจะดูดจะดูดยังดูดนมอยู่เลย
สวยไหมพี่
มาก
หนูไม่เคยเห็นดู พี่บี้เอากระเป๋ามาพอไหมล่ะจะรักกลับบ้านอ่ะเอากระเป๋ามาพอไหม
ฮะ ฮะ ขโมยซึ่งซึ่งหน้าเลยเนี่ยแหละ
มา เช็ดเช็ดก่อนจะกลับนะ